ว่าขณะนี้ ประเทศไทยได้ ก้าวเข้าสู่ ยุควิกสัญญีแล้วนะฮะ เพราะว่า สถานการณ์ขณะนี้บ่งบอกว่าการจัดเป็นนกลไกที่ไม่ไม่ทำงานหรือทำงานอยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลไม่มีเครื่องมืออย่างอื่นอีกแล้วการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยถือว่าเป็นประกาศใช้รูปแบบของกำลังของรัฐเต็มที่นะใช้อำนาจรัฐเต็มที่ สูงสุด ของการปราบปรามหรือว่าการ ยุติความรุนแรงในสังคม ขณะนี้รัฐเนี่ยได้ใช้กลไกสูงสุดแล้วแต่ความปลอดภัยของประชาชนไม่มี สาเหตุที่ไม่มีเนี่ย เราวิเคราะห์ได้ว่ากลไกของรัฐในส่วนของตำรวจและทหารบางกลุ่มเนี่ยไม่ทำงาน และอาจจะทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อภาคประชาชน เราสังเกตดูเหตุผลสองประการนะฮะที่ช่วยอธิบายเรื่องนี้หนึ่งเนี่ย เป็นไปได้ยังไงที่ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วมี ตำรวจและทหารยืนอยู่ทุกสี่แยก แต่ไม่เห็นเหตุการณ์นี้ปล่อยให้อาวุธสงครามผ่านสี่แยกออกมาแบบหน้าตาเฉยไปดูทหารตอนนี้ก็เต็มไปหมดเลยแต่ให้อาวุธสงครามผ่านมาได้ นะฮะ แบบสะดวกโยธินเลย เป็นไปได้ยังไงขนาดใช้กองทัพทั้งกองทัพออกมาแล้วเป็นไปได้ยังไงและอันที่สอง เป็นไปได้อย่างไรที่ กล้องวงจรปิดตรงนั้นเสีย ชำรุดเสียหายไปไม่มีภาพปรากฏเลย เพราะฉะนั้นการ ที่รัฐได้ใช้อำนาจสูงสุดแสดงว่ากลไกของรัฐเนี่ย สิ้นสภาพนะฮะ เราจึงเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงในกลไกของรัฐโดยสนับสนุนภาวะผู้นำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้ภาวะผู้นำและอำนาจสูงสุดในการเปลี่ยนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปลี่ยนผู้บัญชาการเหล่าทัพบางเหล่าทัพ และเปลี่ยน ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ สำนักข่าวกรองแห่งชาติ พูดรวมๆว่าเปลี่ยนกลไกและองค์กรเกี่ยวกับด้านความมั่นคงทั้งหมดของรัฐไม่อย่างนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีและคณะก็จะเอาตัวไม่รอดเช่นเดียวกัน เพราะว่าขณะนี้ขนาดนายกรัฐมนตรียังถูกกระทำการทั้งสองครั้ง นะ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีถูกฉุดกระชากลากออกมาจากรถนะฮะ แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงถูกอีกเนี่ย จบแล้ว นะ แล้วก็ผู้นำต่างประเทศเนี่ย หนีสุดชีวิตเลยเพื่อหนีการประชุมเพราะว่าเกิดความเป็นอลเวงและไม่ปลอดภัย มันจบแล้วความปลอดภัยของประเทศถ้ารัฐบาลไม่เรียกภาวะความปลอดภัยของประเทศกลับคืนมาแล้วจะให้ประชาชนอยู่อย่างไร อันนี้เป็นข้อแรกที่ผมอยากจะ เสนอต่อท่านข้อที่สองครับผมคงเพียงสองข้อก็พอ ข้อที่สอง สถานการณ์ขณะนี้ เป้าหมายของศัตรูของประชาชนศัตรูของประเทศชาติศัตรูของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้มุ่งทำลายรัฐบาลที่นำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทำลายทั้งภาพลักษณ์ ที่โดดเด่นในสายตาต่างประเทศโดยการล้มงานประชุมอาเซียนลง ทำลายโดย จัดการความรุนแรงไปใส่ตัวนายกรองนายกแล้วก็เลขาธิการนายกรัฐมนตรี นะ เมื่อจัดการรัฐบาลเสร็จก็มาจัดการพันธมิตร นะ พอจัดการรัฐบาลสิ้นท่าแล้วที่พัทยานะฮะที่กรุงเทพ สิ้นท่าหมดแล้วก็เลยมาจัดการพันธมิตร เพราะฉะนั้นการจัดการที่ถูกออกแบบขึ้นเป็นลำดับขั้นเนี่ยมันทำให้เห็นว่าองค์กรพันธมิตรที่เคลื่อนไหวเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะเป็นพลังทางศีลธรรม ประสบ ชะตากรรมอันเดียวกันกับรัฐบาล ก็คือ ถูกแนวรบของระบอบชั่วร้ายนี่ เข้ามาก้ำกายแล้วก็ประทุษร้ายหวังชีวิต เพราะนั้นเราจึงเรียกร้องให้ พระท่านนายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจบริหาร ได้ใช้สภาวะผู้นำและสนับสนุนนายกรัฐมนตรีให้มีการเปลี่ยนแปลงโดยเร็วที่สุดเพราะขณะนี้เนี่ย หากไม่มีรัฐบาลและพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย สังคมจะเสียดุลทันทีเลยสังคมจะกลายเป็นสังคมที่ ทุกฝ่ายเล่นในรูปแบบกองโจรหมด เมื่อนั้นเนี่ยสงครามไม่ประกาศในประเทศจะเกิดขึ้น ผมจึงขอเรียกร้องว่า พี่น้องประชาชนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเราจะร่วมกันฝ่าข้ามวิกฤตการณ์นี้เราจะจับมือกัน แล้วกำลังใจของแกนนำพันธมิตร ที่มีอยู่และความปลอดภัยของคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย เป็นกำลังใจสำคัญให้เรายืนหยัดและขอประกาศว่าการจัดคอนเสิร์ตการเมืองพี่น้องโปรดฟังนะครับการจัดคอนเสิร์ตการเมืองพรุ่งนี้ที่ภูเก็ตยังคงเข้มข้นดำรงอยู่เหมือนเดิมพวกเราจะไปที่นั่น และวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนคอนเสิร์ตการเมืองที่ระยอง เราจะไปที่นั่นแล้วยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ไม่มีอำนาจใดมาขวางกั้นพลังทางศีลธรรมที่จะลุกขึ้นมาปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้เพราะฉะนั้นจึงฝากพี่น้องทุกท่านนะฮะว่า กำหนดการเหมือนเดิมจิตใจเรายังเข้มแข็งเพียงพอคุณสนธิ ได้บอกกล่าวว่า ขอให้พี่น้องเข้มแข็งอดทนต่อไปพลังทางศีลธรรมจะไม่มีวันย่อท้อและจะไม่มี ทางที่จะยอมแพ้ฝ่ายอธรรมเด็ดขาดครับ